สวัสดีครับผมก็วันนี้ อยู่กับจิโกนะฮะมิยูกิแล้วก็แม่มิยูกินะครับผม สวัสดีพี่พี FC ลุงป้าทุกท่านนะฮะ วันนี้ พาเด็กมาเที่ยวอีกแล้วนะฮะ มาดูเด็กเล่นกันเนาะวันนี้
早く行かないと。
スライダーするのここ。違うでしょう。もうお尻ここ当たっちゃうよ。あおって。
ここさ。
もう乾いた？
うん。
まだでしょ。
まあ、かわいい。
乾いてないよ。後で家帰ったらいいよ。ね。
あと洗って乾る。出た。
เอาขึ้นเลยตรงนู้น
見て、バイバイ。
<laughs> ไปไหนกันอะ บรรยากาศนะครับผม ก็ วันเสาร์ ก็จะมี เด็กมาเล่นตามสวนสาธารณะต่างๆนะแต่สวนตรงนี้มันเป็นสวนเล็กหน่อยก็เลยไม่ค่อยมีเด็ก มานะ ถ้าเดินไปอีกหน่อยเป็นสวนใหญ่คนเยอะมาก แนมแนม โอ้ ปล่อยมือเฉยเลย เอาเอาเอา เอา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 สิเอาสิ เอาสิ เอาสิเฮ้ย เอาสิเอาสินี่ ปอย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  <laughs> 危ないよ。あ、危ない。ほら。โอ้ย โอ้โห เอาดึงออกเลยลูก เออ <laughs> มิยูกิ
ママに見せる。
何？
ママに見せる。
ああ。ほら、ゆた、あ。ฮะゆたこっちあるよ。こっちあるよ。ゆたこっちあるよ。あ、ごめん。ゆたほら。オッケー。あ、ゆたあるよ。ゆたもう自分にとって。
ミキもいい？
いいよ。ゆたこっちは？ゆたこっちは？ゆた、ゆた。ありがとうは？ありがとうは？オッケー。いいよ、もう終わり、もうやんない。พอออกแดดมาหน่อยก็จะร้อนนะ นั่งในร่มหรือใต้ต้นไม้นี่พอดีเลย ก็รอให้เด็กเล่นอีกสักแป๊บนะผม เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้าน เพราะมาก็พอสมควรแล้วนะฮะ ออกมานานมากไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่สบายนะ นะ พี่เห็นพี่มีดอกไม้นะฮะ ตัวเองก็อยากได้ดอกไม้นะฮะ ก็จะไปแย่งพี่อีก โอ้ย สองเสือนะฮะ อยู่ถ้ำเดียวกันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> เน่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 ไปแย่งดอกพี่อ๋อให้พี่นั่งให้พี่นั่งบอกให้พี่นั่งนะฮะตอนนี้ <laughs> สั่งให้พี่นั่งแล้ว ดัดเอียวเอียวดัดเอียวเอียวดัดดี้ดัดดี้โอเค ดัดดี้โกจิโอเคมิยุกิสวัสดี มิยุกินั่ง ทำไมลูกไม่นั่งอ่ะลูกฮะ みゆきも一個取ってあげてゆた。一個多分嬉しいよ。あ、一個ゆたはいあげて。เห็นพี่มีดอกไม้นะ พี่บอกให้พี่เด็ดให้น้องเอ้ยกดจิกดจิはいこっちこっちありがとうวะขอบคุณครับวะ
ขอบคุณครับ
โอเค นี่
パパこう
うん。どこに持ってくの？
お家で。
誰あげる？
パパのプレゼント。
<laughs> มิยูกิจะเก็บ ดอกไปให้ป้าป๊านะฮะ
パパのやつママと行くの。
บอก เก็บไปให้ป้าป๊า ยูตา ยูตาこれ大きいじゃん。大きいじゃん。ขอบคุณครับวะ อ่ะโอเค いいよ อ้าวสุดท้ายมาให้ผมถือทั้งหมด ไปเล่นอีกแล้ว ขอเข้าร่มก่อนนะฮะ ว้าชา เนี่ยเขาก็จะเอาทรายใส่มือเดี๋ยวดูถ้ามือเขาเปื้อนเขาก็จะไปล้างนะ เพราะว่ายูตะเป็นเด็กที่ ตั้งแต่ผมอยู่ด้วยตั้งแต่เล็กนะฮะเวลากินข้าวอยู่แล้วมือเปื้อนนะผมจะเช็ดมือให้เขาตลอดเลย ถ้าเขารู้ตัวว่ามือเขาเปื้อนเขาจะไปล้างเลยนะ หรือเปล่านะเดี๋ยวคอยดูคอยดู เขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้มือเปื้อนยูตะ เพราะว่าตั้งแต่เล็กๆนะเวลาเขากินข้าวกินอะไรเลอะมาผมก็จะพาไปล้างทั้งหมดเลย โอ้ คิเด้จัง จะไปป่ะนอนลุ้นรอลุ้นว่า พี่ยูตะจะไปล้างมือหรือเปล่านะ ยูตะโมอิโอคิตาไนโอ อิว
頭テカテカ頭テカテ
เอาไม่ยอมไปนะ โอ้แล้วก็เช็ดเสื้อผ้านะ <laughs> เดี๋ยวก็กลับไปเปลี่ยน
頭テカテカドラえもんやれ。ドラえもんできそう？頭テカテカ。
อืม
20ポイントで終わるか。
ทำอะไรเนาะ
次本番、次本番。
ยูตาเอีย คิตาไน
ゼロで終わってもしょうがないよ、これ。ゼロで終わってもしょうがないよ。
ゆうた砂やってる。
<laughs>
ゆうた砂やってる。ゆうた砂やってる。
うん、やってるね。
うん。今日砂やんないでしょ？
やんないよね。でもゆうたやる。โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ